นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีวลีจะมหาเถโร ปัจจะยะลาภปูชิโต มนุสสะโสเทวตาอินโทพรัมมายโมยขาวาปิตัสสะนิรันตรังปะนะลาภสักกาเร อาเนนะติ นิจจังสีวลีเถรัสสะลาโภจะสักกาโรโหติ สีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสสะสทาวาปิคาทันจะสังวัตตะนัสสะ ลาโภจะสักกาโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวเทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณังสวัสดีลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจะยะลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโทพรัมมายโมยขาวาปิตัสสะนิรันตรัง ปะนะลาภสักกาเรอาเนนะตินิจจังสีวลีเถรัสสะ ลาโภจะสักกาโรโหติ สีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสสะสทาวาปิคาทันจะ สังวัตตนัสสะลาโภจะสักกาโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจะ ยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณังสวัสดีลาภังพะ สวัสดีพาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจะยะลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโทพรัมมายโมยขาวาปิตัสสะนิรันตรัง ปะนะลาภสักกาเรอาเนนะติ นิจจังสีวลีเถรัสสะ ลาโภจะสักการโรโหติ สีวลีมหาเถรัญจะปูชกัสสะสทาวาปิคาทันจะสังวตนัสสะลาโภจะสักการโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณังสวัสดีพาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรัมมายโมยขาวาปิตัสสะนิรันตรังปะนะลาภะสักการเรอาเนนตินิจจังสีวลีเถรัสสะลาโภจะสักการโรโหติ สีวลีมหาเถรัญจะปูชกัสสะสทาวาปิคาทันจะสังวตนัสสะลาโภจะสักการโรโหติเถรัสสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณังสวัสดีพาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรัมมะพรัมมายะโมยักขาวาปิตัสสะนิรันตรังปะนะลาภะสักการเรอาเนนะติ นิจจังส สีวลี เถรัสสะ ลาโภจะสักการโรโหติ สีวลีมหาเถรัญจะปูชกัสสะสทาวาปิ คาทันจะสังวัตตนัสสะ ลาโภจะสักการโรโหติเถรัสสะ อานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจะยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณังสวัสดีพาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโทพรัมมายโมยขาวาปิตัสสะนิรันตรังปนะลาภสักการเรอาเนนตินิจจังสีวลีเถรัสสะลาโภจะสักการโรโหติสีวลีมหาเถรัญจะปูชะกัสสะสทาวาปิคาทันจะสังวัตตะนัสสะลาโภจะสักการโรโหติเถรัสสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพทาเอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพทาสีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจะ ยาทิมหิสีวลีจะมหาเถโรยะขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรัสสะ เอตังคุณังสวัสดีลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโตมนุสโสเทวตาอินโทพรัมมายโมยขาวาปิตัสสะนิรันตรังปะนะ ลาภสักการเรอาเนนตินิจจังสีวลีเถรัสสะลาโภจะสักการโรโหติสีวลีมหาเถรัญจะปูชะกัสสะสทาวาปิคาทันจะสังวัตตนัสสะลาโภจะสักการโรโหติเถรัสสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพทาเอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพทาสีวลีม จะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโรยะขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรัสสะเอตังคุณังสวัสดีพาลังภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ